วันนี้ได้ เศษรากไม้มาอีกหนึ่งชุดนะครับ ประมาณ 60 ท่อน นะครับ ก็ลองใช้น้ำฉีด ล้างผิวนะครับ เพื่อที่จะดูสี ดูลายของไม้ เป็นรากไม้ทั้งหมดนะครับ เป็นรากไม้เก่า ที่เขาทิ้งแล้วนะครับ ตามหัวไร่ปลายนา นะครับ สรุปแล้ว ทั้งหมดจะเป็นดำไฟทั้งหมดนะครับ ก็จะมีบางชิ้นที่อาจจะติดดำมาก นะครับ แดงน้อย นะครับ จะไม่มีนะครับที่แดงมากกว่าดำจะไม่มีเลย ดูแล้วจะไม่มีสักท่อนเลย นะครับ จะเป็นดำทั้งหมด ชิ้นนี้น่าจะเป็นชิงชันนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นดำไฟทั้งหมดเลยนะครับ จะมีชิงชันอยู่ท่อนเดียว นะครับ ถ้าเราไม่ฉีดน้ำนะครับ ไม่ลูบน้ำดูแบบนี้นะครับ เราจะ ไม่เห็นนะครับ ความสวยงามของ ธรรมชาตินะครับ ที่ได้สร้างไว้ นะครับ ซึ่งเป็นความเก่านะครับของไม้ นะครับ จริงๆแล้วไม้สีดำแบบนี้จะไม่มีนะครับ เพราะความเก่านะครับ มาถูกแดดถูกลมนะครับ จึง เกิด เป็นสีดำขึ้นนะครับ แล้วก็ มีสีแดงปนนะครับ บางท่อนก็สีดำล้วนๆนะครับ ก็แล้วแต่ ชิ้นนี้ยังไม่ได้ใส่ปรับนะครับ เลยยังไม่ทราบนะครับ ว่าจะเป็นสีอะไร นะครับ ก็เตรียมนะครับ เตรียมไว้ทำงานที่ ลูกค้าได้สั่งกันไว้นะครับ เพราะว่า ไหนๆก็สั่งมาแล้วก็เลยเอามาทีเดียวเลย นะครับ เพราะว่ามีงานเราจะต้องทำตลอดนะครับ ไม่ว่าเป็นงานฝักมีด นะครับ งาน ด้ามขวาน นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ชิ้นเล็กๆนะครับ เป็น งานพันท้ายจะไม่มีเลยนะครับ จะเป็นงานฝักมีดด้ามมีดซะมากกว่านะครับ แต่สี ชุดนี้รับประกันได้นะครับ ลูกค้าที่ได้สั่งงานกันไว้ นะครับ ถ้าได้ไม้ชุดนี้ไปทำงานแล้ว รับประกันว่า จะไม่ผิดหวังนะครับ กับ ลวดลายของไม้นะครับ ไม่เสีย ความรู้สึกกับที่ต้องรอกันมานานนะครับ บางท่านรอ 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนนะครับ ก็ ไม้ชุดนี้สวยจริงๆนะครับ